พบกับนักเตะหมดสัญญาย้ายตัวฟรี Free Agent เอฟ เอ Class พร้อมให้คุณได้สัมผัสแล้วตอนนี้ เฉพาะที่ FIFA Online สี่ มันได้ทั้ง พี ซี และ mobile โหลดมาเล่นกันเลยทุกคน Go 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 ถ้าแมนยูสามารถปิดดีลคว้าตัวนักเตะเข้ามาร่วมทีมได้ จะเป็นใครก็ตามผมจะทำการโกนหนวดในทันที ไม่ต้องไว้มาแล้ว ตอนไปดูแดงเดือดเนี่ย ไอทีแรกผมกะว่า ผมจะไว้หนวดไปดูแดงเดือด แต่ผมกลัวว่าถ้าเกิดถึงวันนั้นนะ สิบสอง กรกฎาคม ไปดูแดงเดือดจริงๆเนี่ย แล้วแมนยูแม่งยังไม่เซ็นนักเตะมาสักคน คงจะเป็นอะไรที่เลวร้ายมากๆ <laughs> ถ้าโรมาโน่ here we go ผมก็จะ here we go หนวด สวัสดีแฟนช่องทุกท่านด้วยนะครับ คลิปสรุปข่าวประจำวันที่ ยี่สิบสี่ เดือน หก ปี สองห้าหกห้า ก่อนไปรับชมรับฟังเนื้อหาข่าวสารในคลิปนี้ขอคนละ หนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งการกดติดตาม ช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ให้เกิน หนึ่งพันห้าร้อย ไลค์ และสามารถคอมเมนต์พูดคุย ด้านล่างได้เหมือนเช่นเดิมนะครับว่าท่านคิดเห็นประการใดกับข่าวในคลิปนี้ เมื่อวานนี้หยุดไปวันหนึ่งก็ได้ความคืบหน้านะครับ ผมก็ไปหาข่าวมาจนได้ ในดีลของแอนโทนีซึ่งถือว่าเป็นนักเตะที่พ่อยกแม่ยกเยอะมากนะครับ ในช่องของเรา แฟนช่องส่วนใหญ่เนี่ยอยากได้นักเตะคนนี้มากนะ ซึ่งผมก็ชื่นชอบนะในบุคลิกแล้วก็ character ต้นคลิปนะครับ เมื่อวานนี้ก็มีกระแสดราม่านะฮะในโลกโซเชียลเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันมากมาย มีแฟนช่องบางส่วนทักมาถามผมใน inbox แฟนเพจ อาร์มถามจริงนะ สามารถนั่งกินข้าวกับนักเตะแมนยูแล้วก็ลิเวอร์พูลได้ด้วยเหรอ ผมไม่งงเลย <laughs> จนกระทั่งไปเจอเอ่อที่มานะฮะ เป็นดราม่าเมื่อวานนี้ ก็จากกรณีดราม่านะครับ ไลฟ์สดการจำหน่ายบัตรแดงเดือดของคุณพิมรี่พาย ซึ่งล่าสุดทาง Facebook ทางการของบริษัท Fest Air Festival จำกัด ผู้จัด The Match Bangkok Century Cup สองพันยี่สิบสอง ทำการชี้แจงแล้วนะครับ จากกรณีการจำหน่ายบัตรเข้าชมวันซ้อมคอนเสิร์ต และมื้อพิเศษกับนักฟุตบอลและแจ็คสันหวัง การที่มีการนำเสนอข่าวคลาดเคลื่อนในสื่อโซเชียล เรื่องการจำหน่ายบัตรวันซ้อมคอนเสิร์ต และการจัดมื้อพิเศษกับนักฟุตบอลและแจ็คสันหวัง เมื่อค่ำวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมานั้น ทางบริษัท Fest Air Festival จำกัดผู้จัด The Match Bangkok Century Cup สองพันยี่สิบสอง ขอเรียนชี้แจงว่าไม่มีการจำหน่ายบัตรเข้าชมวันซ้อมคอนเสิร์ต และไม่มีการจัดมื้อพิเศษกับนักฟุตบอลทั้งสองสโมสร รวมไปถึงแจ็คสันหวังด้วยนะครับ ให้กับแฟนคลับตามข่าวที่นำเสนอนะ อันนี้เขายืนยันแล้วว่าไม่มี เดี๋ยววันนี้นะครับ น่าจะมีอัปเดตความคืบหน้าข่าวตรงนี้นะ ให้กับทุกท่านได้เสพนะครับ ตามสื่อออนไลน์ อันนี้ผมก็นำแถลงข่าวนะครับ แถลงการอย่างเป็นทางการของทาง Facebook Official นะครับของทางผู้จัดเนี่ยนำมาฝากทุกคน นอกรั้วปีศาจแดงครับข่าวตลาดซื้อขายนักเตะที่น่าสนใจ สื่อที่มีความน่าเชื่อถือนะครับ ผู้สืบข่าวระดับสูงทางสายของบาร์เซโลนา เมื่อวานนี้ confirm ตรงกันว่าบาร์ซ่าทำการยื่นข้อเสนอครั้งที่สองให้กับทางบาเยิร์นมิวนิกพิจารณาในดีลของโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ ยื่นไปครั้งแรกนะครับ สามสิบสอง ล้านยูโร ยื่นไปรอบที่สองนะครับ ล่าสุดเนี่ย สามสิบห้า บวก ห้า ล้านยูโรนะ แต่คาดการณ์กันว่าบาเยิร์นเนี่ยจะทำการปัดตก ต้องการราคาค่าตัวที่ ห้าสิบ ล้านยูโร ในดีลของเลวานดอฟสกี้ กลับมาที่ข่าวของแมนยูนะครับ เมื่อวานนี้ก็เป็นไวรัลนะฮะในโลกโซเชียล เป็นส่วนหนึ่งใน footage วิดีโอ A Day in the Life ของอเล็กเตเลส ถูกจัดทำขึ้นมานะครับ โดยเอเจนซี่ด้านฟุตบอลจากบราซิล จุดประสงค์นะก็เพื่อติดตามชีวิตในหนึ่งวันของอเล็กเตเลสนั่นเอง ซึ่งไอช็อตที่เป็นที่พูดถึงนะครับ มันเป็นส่วนหนึ่งใน footage เราจะได้เห็นเฟร็ดแล้วก็อเล็กเตเลส ยืนคุยกันอยู่นอกสนามแคริงตัน จากนั้นนะครับบรูโน่แฟร์นัน ที่กำลังเดินเข้ามาในสนามก็ตะโกน โอ้โห ตะโกนเสียงดังเลย ทำให้ทั้งคู่หยุดนะครับ แล้วก็หันไปมอง บรูโน่นะครับตะโกนนะครับบอกว่า หยุดทำตัวเป็นซุปตากันได้แล้วโว้ย เรามาที่นี่เพื่อซ้อมบอลกัน ไม่ใช่อัพรูปวิดีโอไร้สาระอะไรพวกนั้น ก่อนจะตะโกนปิดท้ายใส่กล้องว่า มาถ่ายน้องชายกูนี่ แล้วก็ปิดประตูนะครับ เดินเข้าสนามไป มาถ่ายน้องชายกูนี่ ซึ่งเฟร็ดแล้วก็อเล็กเตเลสงงนะก่อนจะพึมพำนะครับว่าเฮ้ยใจเย็นดิเพื่อน อย่าซีเรียสสิเออผ่อนคลายหน่อยประมาณนี้ ก็หลังจากที่คลิปถูกเผยแพร่ออกไปนะครับ จากการที่บรูโน่ตะโกนใส่เฟร็ดแล้วก็เตเลสที่บ่นทั้งคู่เนี่ยเฮ้ยมึงหยุดทำตัวเป็นซุปตากันได้แล้ว ก็มีแฟนบอลเข้ามาคอมเมนต์นะครับ แสดงความเห็นกันแตกต่างหลากหลายทางความคิด บางส่วนก็คิดว่าเฮ้ยบรูโน่เนี่ยจริงจังเกินไปหรือเปล่า บางส่วนก็คิดว่าเฮ้ยถูกแล้ว มันต้องแบบนี้สิ character ความเป็นผู้นำนึกถึงรอยคีนเลย บางส่วนก็คิดว่าไม่มีอะไรหรอก เขาเตรียมกันหรือไม่ก็อำกันหยอกกันขำๆเพราะว่าทั้งสามคนนี้เตเลสเฟสกับบรูโน่สนิทกันอยู่แล้ว ข่าวต่อไปนะครับมาจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิว tier ห้านะครับแนว gossip เป็นสื่อท้องถิ่นก็จริงนะแต่โอ้โหความน่าเชื่อถือนี่ tier บ๊วย เล่นข่าวบอกว่าแมนยูให้ความสนใจในตัวเดลิก ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเห็นข่าวนี้ในโลกโซเชียล <laughs> ก็จากสาเหตุที่สนใจในตัวเดลิกนะครับ เนื่องจากดีลของทิมเบอร์เนี่ยมันส่อแววล่มสูง ทำให้เทนฮากเปลี่ยนเป้าหมายและ ไปเล็งที่ตัวของเดลิกครับ ซึ่งนักเตะคนนี้เคยเป็นศิษย์เก่า เคยร่วมงานกับเอริกเทนฮาก อยู่ในขั้นตอนเบื้องต้นนะในการเจรจาราคาค่าตัวที่ยูเว่ต้องการคือ หกสิบ ล้านปอนด์ ซึ่งเป็นไปได้ยากมาก หนึ่งนะครับคือเดลิกเหมือนจะมีข่าวโยงกับเชลซีมากกว่า หรือไม่ก็พยายามไปต่อสัญญานะกับทางยูเว่ แล้วราคาค่าตัวเนี่ย ที่ยูเว่นะครับมีความเป็นไปได้ที่จะปล่อย น่าจะไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย ล้านปอนด์เพราะฉะนั้นนะครับไอจากข่าวที่ Manchester Evening News เอ็ม อี เอ็น เนี่ยเขียนบอกว่า ราคาค่าตัว หกสิบ ล้านปอนด์เป็นไปได้ยากมาก และณตอนนี้นะครับจากที่ผมมีข้อมูลนะแมนยูไนเต็ดยังไม่ได้ติดต่อไปหายูเว่ในดีลของเดลิก โอเคนี่ก็เคลียร์ให้ท่านผู้ชมรับทราบนะครับว่ายังไม่มีมูลนะ ยังเป็นแนวแบบว่า gossip หรือไม่ก็ fake news อยู่นะตอนนี้ แต่ที่เป็นความจริงนะครับ คือเมื่อวานนี้นะครับ เรื่องของดีนเฮนเดอร์สันต่างหาก confirm จาก The Athletic ยู เค tier สอง Nottingham Forest ครับทำการปิดดีลคว้าตัวดีนเฮนเดอร์สันไปร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัว ระยะเวลา หนึ่ง ซีซั่น ก็จะเป็นฝ่ายที่จ่ายค่าเหนื่อยนะครับ ให้กับน้องดีนนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ถือว่าเป็นการช่วยลดภาระค่าเหนื่อยกับแมนยูไป หนึ่ง ปี ข่าวต่อไปนะครับมากันที่ The Athletic ยู เค เหมือนเดิมนะฮะ tier สอง วูฟแฮมตันครับทีมหมาป่าณตอนนี้กำลังรอนะฮะ โอ้โห เมื่อไหร่จะมีทีมมาสนใจรูเบนเนเวส มายื่นข้อเสนอซื้อตัวอย่างเป็นทางการสักที รอนานแล้วเนี่ย ยังไม่มีทีมไหนยื่นมาเลยนะ ทางวูฟครับเปิดกว้างพร้อมขาย ทำไมถึงยังไม่มีทีมยื่นมาสักทีล่ะ สถานการณ์นะครับยังคงนิ่ง ยังคงเงียบมาก ราคาค่าตัวที่ตั้งไว้ครับขั้นต่ำคือ เจ็ดสิบ ล้านปอนด์เอง แล้วก็ limit เต็ม max ที่อยากได้จริงๆนะครับคือ หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ สมควรและอีเวนที่ไม่มีทีมติดต่อไปหามึงเนี่ยแหมแพงขนาดนี้ <laughs> สี่สิบห้าสิบ ล้านไม่ได้เหรอบูโน่ลาส ส่วนโอลิเวอร์มินสลาฟนะครับ ซี อี โอ ของ อาร์ บี ไลป์ซิก ที่เคยออกมากล่าวก่อนหน้านี้ว่า อาร์ บี ไลป์ซิกจะไม่ปล่อยตัวคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูนะครับอย่างแน่นอนในช่วงซัมเมอร์นี้ ล่าสุดนะครับ confirm จากโรมาโน่แล้วก็สปอร์ตวัน tier สองนะครับ ยืนยันนะฮะตรงกันว่า อาร์ บี ไลป์ซิกทำการต่อสัญญากับคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูครับจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า ตัวนักเตะก็ได้ค่าเหนื่อยนะครับ เพิ่มนะจาก สองจุดห้า ล้านปอนด์ต่อปี เป็น หก ล้านปอนด์ต่อปี แต่ทว่าถ้าเกิดคุณอยากได้ตัวคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคู ให้มาเจอกันซีซั่นหน้าในปี สองพันยี่สิบสาม ตัวนักเตะจะมีค่าฉีกสัญญานะครับอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด ล้านปอนด์หรือว่าตัวเลข หกสิบ ล้านยูโร ประมาณนี้นะ ถ้าเกิดจะได้ตัวเอ็นคุนคูไปเจอกันซีซั่นหน้า ข่าวต่อไปนะครับจากเดอะเทเลกราฟสื่อทางฝั่งเนเธอร์แลนด์นะฮะ รายงานข่าวบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด จะพยายามปิดดีลเฟรงกี้เดยองให้มันเรียบร้อยซะก่อน แล้วค่อยไปทำดีลอื่น อันนี้รีไซเคิลข่าวนะ หนึ่งในนั้นนะครับคือการทาบทามในดีลของไทเรลมาลาเซียแบ็กซ้ายวัยยี่สิบสองปีของเฟนูดราคาค่าตัวที่ตั้งเอาไว้คือ สิบห้า ล้านถึง ยี่สิบ ล้านยูโรเท่านั้น ถ้าเกิดจะดึงตัวนักเตะคนนี้เข้ามาก็มีโอกาสสูงที่อเล็กเตเลส จะย้ายทีมนะครับ แต่โอกาสไปโอลิมปิกลียงก็ยังคงมีมากกว่าสำหรับมาลาเซีย ฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับ เปิดเผยผ่านทางคอลัมน์ Crack Offside เอริกเทนฮากทำการพูดคุยกับตัวนักเตะเป็นรายบุคคลอีกครั้งหนึ่ง และค่อยตัดสินใจนะครับเรื่องของกัปตันทีมนะ ในอีกไม่กี่วันต่อจากนี้หรือว่าในอีกไม่กี่สัปดาห์ต่อจากนี้ ณตอนนี้นะครับโรมาโน่เนี่ยส่วนตัวเขาคิดว่าแฮร์รี่แม็กควายรู้สึกผ่อนคลายนะเป็นคนที่ นิ่งเงียบนะสงบนิ่งมากๆไม่ค่อยกังวลกับการตัดสินใจของเอริกเทนฮาก ซึ่งตัวเขาพร้อมเป็นส่วนหนึ่งครับในการเริ่มต้นโปรเจกต์ซีซั่นใหม่ของเทนฮากระยะยาวอย่างแน่นอน <laughs> แฮร์รี่แม็กควายก่อนจะหลุดเขาเคยสุดมาก่อนพร้อมนะครับที่จะพิสูจน์ตัวเองนะสำหรับแฮร์รี่แม็กควายเออร์ส่วนตัวของโรมาโน่นะ เขามองว่าโอกาสที่จะเป็นคริสเตียโนโรนัลโดมีสูงเหมือนกัน เนื่องจากโรนัลโดนะครับเป็นนักเตะที่มีความเป็นผู้นำจะสามารถเป็นกัปตันทีมที่ยอดเยี่ยมได้อย่างแน่นอน ก็ต้องรอดูนะว่าเอริกเทนฮากจะเลือกใคร โรมาโน่นะครับมั่นใจว่าเทนฮากจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับแมนยูข่าวต่อไปนะครับเดวิดออสติน ไปออกรายการอะไรสักอย่างทาง channel YouTube นะผมจำชื่อรายการไม่ได้แล้ว ผู้ดำเนินรายการนะครับเขาไปถามว่าออสตินคุณคิดอย่างไรในดีลของคริสเตียนเอริกเซนตัวนักเตะเนี่ยจากความเห็นของคุณนะ คุณคิดว่าเขาจะลงเอยไปจบลงที่ทีมไหน ซึ่งส่วนตัวนะครับออสตินเขาคิดว่าคริสเตียนเอริกเซนอาจจะได้ไปจบลงอาจจะได้ไปย้ายเล่นที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อันนี้เป็นเพียงแค่ ความเห็นส่วนตัวแต่อย่างว่าแหละครับก็ออสตินน่ะ พิจารณาจากทิศทางข่าวที่ตัวเองมีหรือเปล่า อาจจะวิเคราะห์จากข้อมูลที่ตัวเองมีหรือเปล่า ถึงได้เลือกไปทางแมนยูนะอ่าคาดเดาไปที่แมนยู อัปเดตจากโรมาโน่นะครับแมนยูกับเบรนท์ฟอร์ดยังคงรอคำตอบสุดท้ายนะฮะ final จากคริสเตียนอีริกเซนส่วนสเปอร์ มุ่งเน้นไปที่การเซ็นสัญญานะครับกับนักเตะคนอื่น ในตำแหน่งอื่นๆมากกว่า หลังจากที่มีการพูดคุยกับทางตัวแทนของอีริกเซนก่อนหน้านี้ หลังจากนั้นนะครับไม่ได้มีการติดตามดีลอีกเลยมันเงียบไปเลย แล้วก็เพิ่มเติมคือเบิร์กไวคาดว่าจะย้ายออกจากสเปอร์นะ ทางอาแจกนะครับ มีโอกาสที่จะไปเซ็นสัญญากับเบิร์กไวกำลังทำงานอยู่ ท่านผู้ชมครับโรมาโน่เนี่ย เล่นข่าวแบบนี้มาสองรอบแล้วนะว่าอีริกเซนกำลังตัดสินใจนะครับระหว่างเบรนท์ฟอร์ดกับทางแมนยูสเปอร์ไม่ได้ไปทำดีลต่อเหมือนจะเงียบไปแล้ว ก็เลยมีเพียงแค่สองทีมครับคือแมนยูกับเบรนท์ฟอร์ด ตะกี้นี้ออนสตีนเขาคิดเห็นส่วนตัวนะครับว่าโอกาสเลือกแมนยูเนี่ยมีมากกว่าเขาคิดว่าน่าจะเป็นแมนยูนะ อาจจะเป็นเรื่องของชื่อชั้นหรือเปล่า โอกาสในการได้ลงเล่นฟุตบอลยุโรปเพราะสุดท้ายแมนยูแม่งก็ได้ไปเตะยูโรป้าแล้ววะ แต่ทางเดียวเลยนะครับ ที่จะเลือกอยู่เบรนท์ฟอร์ดคือ โอกาสในการการันตีได้ลงสนามอย่างสม่ำเสมอ ถ้าเกิดอีริกเซนจะไม่เลือกมาแมนยูเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเทนฮาก การันตีเรื่องของการลงสนามให้เขาไม่ได้หรือเปล่าเขาถึงเลือกเบรนท์ฟอร์ด ใครเห็นด้วยกดสองมา ถ้าเกิดไม่มาแมนยูเนี่ยน่าจะมาจากสาเหตุนี่แหละ ข่าวต่อไปจากซามูลลักเคิร์นนะครับผู้สื่อข่าว tier ห้าเอริกเทนฮากยังมีความต้องการในการเซ็นสัญญากับอีริกเซน ตัวรุกจากอาแจกนั่นคือแอนโทนีแล้วก็เซนเตอร์แบ็กรวมถึงผู้รักษาประตูสำรองก็มีชื่อของดานิเอลบัคมันจากวัตฟอร์ดอยู่ในการพิจารณา ในส่วนของดีลหลักอย่างเฟรงกี้เดยอง น่าแปลกใจตรงที่ซามูลลักเคิร์ดที่เป็นแนว gossip ของทางฝั่งอังกฤษถูกไหม เล่นข่าวตรงกับแนว gossip ทางฝั่งสเปนครับ เขาบอกว่าบาร์เซโลนานะฮะ เริ่มยอมรับแล้วว่าพวกเขาอาจจะไม่ได้เงินหนึ่งร้อยล้านยูโรในแพ็กเกจของเฟรงกี้เดยอง เชื่อกันว่าบาร์ซ่า ต้องการเงินณตอนนี้นะ ก็คือเงินที่การันตีหรือว่าเงินขั้นต้นที่แมนยูจะจ่ายก่อนน่ะที่ตัวเลขเจ็ดสิบห้าล้านยูโร หรือประมาณเกือบเกือบหกสิบห้าล้านปอนด์ครับ น่าจะ หกสิบสี่จุดห้าห้า ล้านปอนด์ก็ตีไปเกือบเกือบหกสิบห้าล้านปอนด์นั่นแหละบวกกับ add-on ในดีลของเฟรงกี้เดยอง ถ้าเป็นไปตามนี้จริงๆนะครับนั่นหมายความว่า แมนยูเนี่ยตัดสินใจถูก ที่จะรอบาร์เซโลนาเพราะสุดท้ายบาร์ซ่าเขาก็ลดราคาค่าตัวลงมาเหลือเพียงแค่เจ็ดสิบห้าล้านยูโร อันนี้เป็นแนว gossip นะฟังหูไว้หูนะครับยังไม่ใช่สื่อที่มีความน่าเชื่อถือนะ ทางสายสเปนเนี่ย tier สูงนะครับรวมถึงโรมาโน่ด้วยเขาบอกเลยว่าบาร์เซโลนาจะไม่ยอมรับ ค่าตัวที่มันน้อยกว่าแปดสิบหกล้านยูโรเดวิดออสตีนนะครับพูดถึงดีลนี้นะเกี่ยวกับเฟรงกี้เดยองว่า ดีลของเฟรงกี้เดยองเป็นดีลที่ใช้เวลานานเพราะมีการต่อรองทั้งสองฝ่ายแล้วก็มีการเล่นโป๊กเกอร์เกมต่อรองราคากันด้วยตามที่คุณเห็นไปนะครับในสื่อที่ผ่านมาทางสายอังกฤษก็เล่นข่าวนะครับเอียงทางฝั่งแมนยู ทางสายสเปนก็รายงานข่าวเอียงทางฝั่งของบาร์เซโลนายื้อกันไปยื้อกันมา แต่ deadline นะครับคือวันที่ สามสิบ มิถุนายน กลับมาที่เนื้อหาข่าวนะครับ ออสตินก็เข้าใจว่ามันอาจจะเป็นกระบวนการการต่อรองราคาที่มันนานน่ะ น่าเจ็บปวดสำหรับแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อย่างไรก็ตามนะครับ ออสตินเนี่ยคิดว่ามันมีแนวโน้มที่เอริกเทนฮากสุดท้ายแล้วจะได้ตัวเฟรงกี้เดยอง ที่เป็นคนของเขาอ่ะที่เป็นนักเตะของเขามาร่วมทีม อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวของออสติน ข่าวสุดท้ายของคลิปนี้นะครับจากพอลเฮิร์ต tier หนึ่ง ในดีลของลิซานโดมาติเนสและยูเลียนทิมเบอร์ ทั้งคู่นะครับมีราคาค่าตัวที่ หกสิบ ล้านยูโรหรือ ห้าสิบเอ็ด ล้านปอนด์ครับเท่ากัน แต่มาติเนส ถือว่าเป็นเป้าหมายที่เป็นไปได้ณตอนนี้นะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คือทิมเบอร์เนี่ยตัวนักเตะดูไม่ค่อยอยากย้ายแล้วเพราะกลัวไม่ติดทีมชาติเนเธอร์แลนด์ จากคำพูดของจานหลุยนอกจากนี้นะครับ เอซันอาวาเลสมีราคาค่าตัวนะ สามสิบ ล้านยูโร ไปเอามาดิ <laughs> และเป็นตัว key ในแผนของเอริกเทนฮากของอาแจ็กอัมสเตอร์ดัมปีที่แล้วด้วย ไปเอามาดิ สามสิบ ล้านยูโรเนี่ยถ้าเกิดราคานี้จริงๆนะตัวนี้เล่นเบอร์หกได้ เป็น holding แล้วก็มีความสามารถในการเล่นเชิงรับเหมือนกัน แล้วก็สุดท้ายนะครับยืนยันจากพอลเฮิร์ต tier หนึ่งว่าแอนโทนีมีความมุ่งมั่น มีความต้องการเลย มีความมุ่งมั่น ที่จะย้ายไปร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในซัมเมอร์นี้เลยครับ โดยทางแมนยูนะฮะได้ทำการพูดคุยกับอาแจกในดีลของแอนโทนีไปแล้ว คาดการณ์กันว่าอาแจก จะยอมรับข้อเสนอนะครับที่มันมีตัวเลขมหาศาล หกสิบเก้า ล้านปอนด์หรือประมาณ แปดสิบ ล้านยูโร หกสิบแปด หกสิบเก้า ล้านปอนด์ประมาณนี้แหละหรือประมาณ แปดสิบ ล้านยูโร ซึ่งในทีแรกนะครับแมนยูเนี่ยหวังว่าจะจ่ายเพียง สี่สิบ ล้านปอนด์เท่านั้นโอ้โห อาแจกนี่เล่นโกงไป ตามที่ว่านะ <laughs> ซึ่งมันจะไปตรงกับสื่อโกทางฝั่งบราซิลที่เป็นสื่อหลักนะครับว่าแอนโทนีเนี่ยมีความต้องการ ในการอยากย้ายมาเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด พร้อมแล้วครับในการลงเล่นในพรีเมียร์ลีกอยากมาทำงานกับเอริกเทนฮากที่เป็นเจ้านายเก่า และเป็นคนที่มีบุญคุณนะเป็นคนที่ปลุกปั้นตัวเองมาเท่ากับว่าเต็งหนึ่งนะตอนนี้เป็นแมนยูและอยู่ที่การเจรจาเรื่องของค่าตัวในอนาคตต่อจากนี้เพราะตัวนักเตะมีใจอยากมาครับถ้าเกิดชอบใจคลิปนี้ฝากกระทืบปุ่มไลค์มารัวๆนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยเด้อพี่น้องสามารถคอมเมนต์พูดคุยด้านล่างได้เหมือนเช่นเดิมนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายจุ๊บๆ